สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒนะครับ ก็วันนี้นะต้องเรียกว่าเซ็ต สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ก็คือพอโดนทุบปุ๊บก็เด้งทุบคือหลุด 1,500 เนี่ยก็คือ มีแรงซื้อเข้ามานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น สัญญาณที่ ค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่า จุดที่รู้สึก <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็คือ เซตเนี่ยนะครับ ก็คือหลุดเส้น 200 วัต200 สัปดาห์มาเลยนะครับ ก็คือ คนสายเทรดนะครับ ก็จะชีวิต ไม่ค่อยสู้ดีกันสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ ต้อง ระมัดระวังนะครับ คือถ้าเกิด ใครเป็นเทรดเดอร์นะครับ แล้วก็ ไป ชอบไปเทรดแถวแถวช่วงที่เซตอยู่ใต้เส้น 50 สัปดาห์เนี่ยนะครับ ก็ เรียกว่าเปอร์เซ็นต์บินก็จะเริ่มลดลงนะฮะสำหรับที่มาของวันนี้นะฮะคือ เราเริ่มเห็นภาพว่า พวกกลุ่มปตท.นี่ มันเริ่ม มีแรงซื้อเข้ามานะครับ คือแบบมันไม่ได้ทำโลอะนะครับ คือกำไรไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่า อย่างพลังงานอย่างตัว บ้านปูเนี่ยนะครับ ก็เริ่ม ก็คือแบบลงจุดต่ำสุด คือกำไรลดลงเนาะราคาหุ้นก็ลง แล้วก็ ตรงนี้ก็เริ่มมีการเด้ง เราก็เลยอยากเอ๊ะทำการบ้านว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ก็ไปเจอ บทวิเคราะห์นะครับกลุ่มพลังงานก็เข้าเว็บตามนี้แหละ RES นะครับ ก็คือ Research Innovate X Online นะครับ จะอยู่ตรง Industry นะครับ แล้วก็ กลุ่มพลังงานนะฮะ คือถ้าให้รวม Data เองก็ปวดหัวแหละ เอาจริงนะครับ ก็จะมีทั้ง คือถ้ามองไปตามสายเนาะ มันก็จะมีต้นน้ำเลย ก็คือ ขุดสำรวจนะครับ แล้วก็ขุดเสร็จก็มาลงกลั่นนะครับ นี่ IRPC Top SPRC นะครับ จากนั้นก็จะมา OR นะครับ ก็คือขายกันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือ เป็นสายแล้วก็พวกปิโตรเคมีนะ PTTGC นะครับ อ่ะ ก็ต้องเรียกว่า เราไปเจอแบบนี้ฮะ กลายเป็นว่า น้ำมัน พอมันอยู่แถวๆ70 เหรียญนะครับ อยู่โซนเนี้ยนะครับ มันก็เริ่ม พอต่ำมากๆนะครับ ตอนนี้ซาอุก็เริ่มประกาศ เอ้ย เนี่ยมัน ถูกไปแล้วนะ เดี๋ยวเราลดกำลังการผลิตนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นแปลว่าเขาก็พยายามเนาะ พยายามทำให้ ราคาน้ำมันเนี่ยมันอยู่โซนเนี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็น จุด bottom นะ ถ้ามันต่ำสุดก็ไม่น่าจะต่ำอะไรไปกว่านี้นะครับ โอเค น้ำมันนะครับน้ำมันก็คือ จะเป็นเรื่องของจริงๆที่ทางเป็นขาลงเพราะว่ากังวลเศรษฐกิจแต่พอเศรษฐกิจมาก็ เริ่มแบบมีความขัดแย้งนะฮะทะเลาะกันก็ ตลกดีนะมีหุ้นเด่นนะครับก็น่าจะเป็น ตัวบางจากนะครับ ก็คือมีธุรกิจหลากหลายก็คงไม่ได้ ผันผวนอะไรมากมายนะครับมีก๊าซเกิดแก๊สอะไรมากมายด้วยนะครับแล้วก็ ไปขายแก๊สที่นอร์เวย์นะฮะ ไม่ธรรมดานะครับ ทีนี้ถ้าเกิด ขุดได้อะไรได้ผมว่าก็น่าจะมานะส่วน OR ค่าการตลาดก็เริ่มดีนะฮะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกราฟกันดีกว่านะฮะ ก็ บางจากนะครับก็คือมีธุรกิจที่หลากหลายเนาะแล้วก็ น่าจะขายก๊าซขายอะไร ได้ดีขึ้นนะครับอันนี้กลุ่มโรงกลั่นนะ อันนี้มีทั้งโรงกลั่นด้วยมีทั้งปั๊มนะครับ เอสโซก็เป็นโรงกลั่นรู้สึกว่าคาดการณ์ว่ากำไรน่าจะเริ่มฟื้นแล้ว IRPC ก็ฟื้น APRC ก็เริ่มมา เพราะฉะนั้นเท่าที่ดูเนี่ยก็คือจะเป็น เหมือนแค่ผ่านจุดต่ำสุดนะครับแต่ว่า อาจจะเป็นยังไม่ใช่รอบขาขึ้นแบบเต็มๆอะไรเงี้ยนะถ้าขาขึ้นเต็มๆต้องกำไรพุ่งๆแบบนี้นะครับน้ำมันขึ้นเนาะ ท็อปนะครับก็ฟื้นมาเหมือนกัน OR เฮ้ย OR กำไรเริ่มกลับมาแล้วนะครับ พอโรงกลั่นเริ่มฟื้นนะครับ ขุดสำรวจนะครับเริ่มฟื้นเนี่ยนะ กลุ่มพี่ปอนะครับก็ กำไรก็จะมาเหมือนกันนะฮะ premium discount น้ำมันดิบนี่เหมือนเป็นราคาขายเนาะนะครับว่า ขุดมาเท่านี้ราคามันจะมีบวก โน่นบวกนี่ เป็นเท่าไหร่นะครับ สำหรับโรงกลั่นเนาะเวลาดูก็คือดูพวกนี้แหละ ค่าการตลาดค่าการกลั่นนะครับก็เห็นว่า เริ่ม อยู่ในโซนที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับ ก็ต้องเรียกว่าผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะครับก็เลยมองว่ากำไรน่าจะ กระโดดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น แต่ละโรงกลั่นเนี่ยจะมี ค่าการกลั่นไม่เท่ากันเพราะว่าสัดส่วนน้ำมันเนี่ย ของแต่ละโรงเนี่ยเป็น คนละแบบนะครับ ค่าการกลั่นก็คือเป็นราคาของแต่ละชนิดเอามา ถัวๆกันนะแต่เท่าที่ดูก็คือ น่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ Cracking spread นะครับ ก็คือลงมาเนาะ นะครับก็คือไตรมาสหนึ่งยัง drop แต่ว่า อันนี้เขาคาดการณ์ว่ามันน่าจะเริ่มฟื้นน้ำมัน ราคาน้ำมันเครื่องบินก็เริ่ม drop แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเห็น เลยเห็นหุ้นกลุ่ม สายการบินอย่าง AAV BA นะครับที่กำไรเริ่มฟื้นขึ้นมานะครับ อันนี้สำหรับ สาย Tasco เนาะนะครับก็เริ่มมาดูตรงนี้ เนี่ยบีโทเมนนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ยางมะตอยนะยางมะตอยรู้สึกจะ เริ่มลงแล้วนะครับ เพราะนั้นใครถือตัวทิปโก้ แอดฟาลนะครับหรือกับตัว ทิปโก้ที่เป็นน้ำผลไม้เลยเขาเป็นเจ้าของเทสโก้นะครับ ก็จะเห็นราคาซึมๆหน่อยก็ไม่ต้องตกใจนะครับ สำหรับสาย OR นะครับ ก็มาดูตรงค่าการตลาดเนาะ ก็จะเห็นว่า ไตรมาส 2ในค่าการตลาดคือพุ่งเลยนะครับ ค่าการตลาดพุ่งเลยก็ น่าจะเป็นผลดีกับกำไรนะครับ ถ้าใคร เก็บมาต่ำๆก็ ดีใจด้วยนะครับกำไรก็น่าจะ ดีขึ้นนะครับ สำหรับ โครงสร้างราคาน้ำมันเนาะก็จะเห็นว่า น้ำมันลงนะครับ แล้วก็ แต่ที่น้ำมันมันลงไม่มากเนี่ยนะครับ เพราะว่า เก็บเงินนะฮะก็คือเน้นเก็บเงินเข้า กองทุนน้ำมันนะครับที่ ช่วงก่อนนะครับ เอาเงินจากกองทุนน้ำมันนี่แหละเข้า มาชดเชยนะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมนะครับ ก็ถ้าดูทิศทางกำไรที่เขาประมาณการเนี่ยนะครับ ก็อาจจะ ต้องเรียกว่า ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆปรับตัวดีขึ้นนะครับ ก็คือ สรุปวันนี้เนาะนะครับ เราก็ได้เห็นภาพของ บริษัทที่งบน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว ราคาหุ้นการ take action ของตลาดก็คือ ลงขึ้นมาปึ๊บนะครับ แล้วก็เห็นภาพของการยืนนะครับ การยืนก็คือ คนที่ มองมันเหมือนเราอะนะครับ ก็คือมองว่าผ่านจุดต่ำสุดก็จะซื้อไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยว พอถึง จังหวะของขาดแคลนบ้างอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวราคามันก็มีการขยับขึ้นมานะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ